Ah! Ah! How you like that?
โอเค
Good thing we wrapped that up. I'm kind of worn out.
เป็นเรื่องนี้เราจัดการพวกมันได้นะฉันเริ่มจะเหนื่อยแล้วเนี่ย
Oracle, how are the rest doing?
อืมเกลแล้วก็คนอื่นเป็นไงบ้าง
They're just wrapping up now.
อืมจะจัดการได้มันหมดแล้วเหมือนกัน
Okay, at least that's a relief.
Huh? You guys hear that?
นี่ได้ยินเสียงอะไรป่ะ
Oh, it's getting closer!
โอ้ยเลดี้มารี มาทางนี้แล้วนะไอ้พวกนี้ลุกเลยอะเตรียมตัวต้อนรับการมาของเธอ
Make way! Make way! Make way for Lady
โอเคทำถนนหน้าทำถนนเบรกทำทางทำทางให้เลดี้มารีมารีเอกใช่ไหมเป็นคิมพูดอะ
Marie?
มารีเอกใครแล้วนั่นน่ะ
Hey! The hell's going on?
รถถังอย่างเท่รถอย่างเท่รถถังป่ะ ตีนะครับ
Who's the ruler of this land?
อืม
And having your lives in my hand? That's right! <laughs> Well, are you ready to join me for the rest of your lives?
เหมือนใครกฎของดินแดนนี้นะก็คือเลดี้มาริเอ
Hello, people! Wake the hell up and seize them!
แล้วก็ชีวิตของนายอยู่ในกำมือใครก็เลดี้มาริเอเหมือนกันอะ อยากสวัสดีนะผู้คนนะ ตื่นได้แล้วก็จับพวกมันให้ได้ มาถึงก็จะจับเราเลยนะ
What the? Is she those soldiers' leader?
อะไรวะ เนี่ย เธอเป็นผู้นำพลทหารพวกนี้เหรอ จัสแมรี่
Ah, how many of these guys are there?
<laughs> แต่พวกมันมี เยอะมากเลยนะ
Oh, bad news. I've got readings coming At us from all directions!
มีข่าวร้ายเนี่ยฉันได้รับคำทำนาย คือในเรดาร์เนี่ยแม่งมาทุกทิศเลย
No! We're trapped!
เราติดกับแล้ว
And we can't even fight at full power. At this rate...
พวกเราไม่สามารถต่อสู้กับมันด้วยกำเต็มกำลังได้ด้วยซ้ำนะในเวลาตาแบบเยอะขนาดนี้ พวกเราข้ารับใช้ของเลดี้มาริเอ มารีก็ได้ เธอมอบอำนาจให้กับพวกเราอะแล้วพวกเราเชื่อฟัง เธอมอบพลังให้เราอะเออ
Ugh, there's just too many. Guys, run!
เฮ้ยเราหนีก่อนเลยมันเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปช่วยแล้วนะแป๊บนึงนี่ฉันจะไป แล้ว
Eat this!
อ๋อไปสเกลไปแล้วอะ
Getting rusty, are we?
เร็วอะเนี่ย
Let's do this thing!
โอเค มันคืออะไรเนี่ย มันเกตลัตตี้คือไหมครับอันนี้มันสนิมเหรอ เออช่างมาเถอะเราจะจัดการมันแล้วละ
Whoa! Thanks for the assist, Skull.
หรือว่าเร็วลัสลัสลัส ขอบใจมากนะสำหรับความช่วยเหลือนะสเกล
It's almost like there's no end to them.
อืม มัน เยอะแบบไม่มี
We're getting nowhere at this rate.
มันหมดเลยอะ เอ แบบเหมือนกันเหมือนกันหนูเลย โดย เราไปไหนไม่ได้เลยเราหนีไปไหนไม่ได้อะ
This is not looking good!
มันแย่มากเลยนะ
Joker, go ahead and lend him a hand. We've got it over here.
บอกโจ๊กเกอร์นะช่วยเหลือพวกเขาก่อนเดี๋ยวเราจะจัดการให้นี่เอง
Go behind you!
Huh?
เอาโดนแล้วครับอืม
Oh, got one!
จับได้หนึ่งตัว
Ah! Oh, damn it!
Skull!
Joker! Mona-chan!
We've barely managed to hold them off so far, and now...
เราแทบจัดการพวกมันไม่ได้นะถึงจนถึงตอนนี้
And now you're all nice and grouped together for me. This is the last of you all, right?
แหมตอนนี้พวกคุณทุกคน ก็เป็นคนดีอยู่แล้วนะ แล้วก็อยู่รวมเป็นกลุ่มเพื่อฉันแล้วด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ อ๋อพวกคุณทุกคนเนี่ย ดูสวยอะเออดูงดงามอ่ะ แล้วก็ ก่อรวมกันเป็นกลุ่มเพื่อฉันเหรอ Group Together for me เนี่ยจะเป็นรัฐสุดท้ายของพวกนายแล้ว
Whoa, that guy's
มันตัวใหญ่จริงๆเลยนะ
Skull!
น่าจะไปถึงเมลิอะ
Hang on! We're coming!
เฮ้ยสเกลมันพวกมันมาแล้วนะ
Wait! Stay with the group!
เราต้องอยู่เป็นกลุ่มไว้นะอย่าเพิ่งแยกจากกัน
<laughs> At least one of you is smart. One more wrong move.
แหมอย่างน้อยก็มีคนหนึ่งฉลาดนะเนี่ยพลาดแค่ครั้งเดียวอะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหนี่ไม่ไอ้ขี้คาดปล่อยปล่อยสเกลเดี๋ยวนี้นี่แน่
Oh, do you really think that was wise?
นี่คิดจริงๆหรือว่านั่นมันแบบเป็นความคิดที่ฉลาด <laughs> คือภาษาฉันปล่อยอะ
After all, if I just wave my hand, your friend's squashed like a fly.
สุดท้ายฉันได้แค่โบกมือนะเพื่อนนายก็โดนทับตายแน่นอนนะอ๋อเราไปด่ามันไงมันก็เลยบอกว่า
Screw you, lady! Just try squashing me!
ไม่ใช่ความคิดที่ดีนะที่จะมายั่วยุฉันนะไปตายซะยายผู้หญิง <laughs> ลองทับฉันดูสิ
Oh my, these mannerless little brats. They're beginning to make me sick.
เด็กเวรพวกนี้มีมารยาทเลยนะเนี่ยเริ่มทำให้ฉันรู้สึกแย่แล้วเนี่ย
In that case, I've got just the thing for you. <laughs>
แต่ก่อนนี้ฉันมีสิ่งหนึ่งที่เหมาะสมกับพวกนายด้วยนะ
Damn it!
Keep your mouth shut. I'll show you soon enough.
อ่าปิดปากไว้ซะแล้วฉันจะบอกนายเร็วๆนี้แหละ
And then you'll never dare to give me a lip again!
แล้วมาดูซิว่าเอออ๋อแล้วนายจะไม่กล้าแบบพูดแบบนั้นอีกรอบอีกรอบหนึ่งอะฮะ How dare you give me lip again น่าจะเป็นมามาน่าจะอย่างนั้นละมั้งจะไม่ปากดีอีกรอบนะถ้าเจอแบบนี้เข้าไปเนี่ย
Damn it, get your mitts off of me!
Hmm. You may be crude, but you have quite an interesting power, don't you?
Yeah!
Hmm. Quite a mouth on you. Care to see what I can do with mine? Mm.
<laughs> แบบปากเสียจริงๆดูซิว่าจะทำไงกับปากนั้นได้บ้างใช่ไหมโดนหัวใจเข้าไป
Huh?
Congratulations! You now serve me.
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะตอนนี้นายรับใช้ฉันแล้วนะ
Now, your first order is to kill those rebels.
As you wish, ma'am. With pleasure!
ก็ตอนนี้สเกลก็ไปอยู่ เป็นขี้ข้าใหญ่คนนั้นไปแล้ว <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับนายวะเนี่ย
This is terrible.
คือเขาจะโจมตีเรานะเนี่ย เราสู้กลับไม่ได้นะ ไม่อยากทำร้ายเขาอะ Defeat all enemy นะยกเว้นเดสเกลนะซูจิออกจากปาร์ตี้
Now.
Joker.
เมื่อ จัดการศัตรูที่เหลือให้หมดก่อนแล้วระวังการโจมตีสเกลด้วย นี่ก็นี่ผมสอนค่า resistance แล้ว ขณะที่อยู่หลังกำบังอ่ะ การต้านทานโจมตีโดยอัตโนมัตินะ จะได้ความเสียหายน้อยลง แล้วพวก unit ศัตรูเนี่ยนะก็สามารถกำบังได้เช่นกันดังนั้น และใช้การตีระยะประชิดและทักษะให้เกิดประโยชน์ ทำให้เกิดการเจ็บป่วยและทำลายความต้านทานศัตรูด้วย อ๋อมีค่า resist เพิ่มขึ้นมานะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมเปลี่ยนใช้จอยแล้ว ใช้จอยก็เออใช้จอยมันใช้อนาล็อกขวาหมุนจออะไรได้ดีกว่า save ระหว่าง stage ไม่ได้ด้วยนะครับ persona เราได้แค่ นี้ได้ใช่ไหม ไม่ไม่โอเค ทำไมมันเราก็ต้องเดินตามระดับ ผมนึกว่ามันจะสลับตัวได้นะ เออ ถ้า persona ตรงนี้ล่ะ ได้แค่ตัวเดียวอะ อ๋อ ถ้าโจมตีไม่ได้มันจะขึ้น มันจะขึ้นจะแบบอันที่เราใช้ได้อะโอเค ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ได้ attack แต่เราจะเปิดช่องสิ แล้วไม่มี condition อะไรไหมครับ เราดูตรงไหนได้วะเนี่ย ไม่เห็น ดูได้เลยวะ เอายิงไปก่อนแล้วกัน
Joker shot, leave it to me.
เรามีแปด เอช พี นะ จัดการได้
Time for my persona! Zoro! Enemy destroyed! Check out my power!
ตุยเลยครับนั่น อันโดได้ ก็คุณสามารถอันโดได้นะ โดยการเปิดเมนูหยุดนะฮะ แล้วกับจุดเริ่มต้นของเธอของนั้นนี่
Just leave it to me.
Completely safe there! You got it better.
อ๋อเยี่ยม
An incredible evasion! You're in perfect cover!
All right.
อ๋อ นี่ไง อันโด รีไทร์ คือ รีสตาร์ท สเตท เลย เลือดมันหมดเลยอะ
Another enemy down! Get ready.
แปด
It's over for you! Show them your might, Zoro!
เอาไม่ตาย
Missed me!
โอ้ย คือเรามีกำบังแต่มันยืนตรงนั้นไง ก็โดนอยู่ดีใช่ไหม
Joker takes out an enemy! Nice going!